สวัสดีครับวันนี้วันที่84นะครับมาชิวๆกันบ้างนะครับวันนี้ถือว่าสบายๆนะครับไม่ต้องคิดมากอะไรนะฮะฟังประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับช่องทาง YouTube นะครับเนื่องจากเรายังไม่มีแทบคอมมูนิตี้นะครับจึงจะขอทำร้อยด c h ชาเลนจ์ลงเป็นในลักษณะแบบคลิปแบบนี้ไปก่อนนะครับน้องสามารถหยุดคลิปแล้วก็ ทำไปได้เลยนะครับมีเฉลยข้างหลังนะฮะตอนนี้ร้อยเดชชาเลนจ์นะครับอัพขึ้น3ช่องทางเลยนะครับทั้งทาง Facebook YouTube และ Twitter นะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากรีทวีตกด subscribe กดกระดิง่งกดทุกอย่างที่ขวางหน้าจะได้มาทำฟิสิกส์กันเพื่อเตรียมสอบกันนะครับ